แต่ตอนนี้นะครับในสายนะครับมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่ตัวมาไม่ได้วันนี้นะครับอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราแต่ส่งเสียงมาครับทักทายกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่พี่ปานจะต้องมีบอกอาการน้องดาวเนี่ยเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวสวัสดีน้องดาวครับสวัสดีครับ
อ๋อค่ะอ่า
สวัสดีค่ะ
เอาโอ้โหเสียงดังฟังชัด มากๆเลยนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกค่ะ
อ่านะครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวให้พี่ปางพูดถึงอาการของน้องดาวที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะน้องดาวนะคะหรือน้องอุบลวรรณนะคะโทประพัฒน์นะคะ
อืม
อ่าเอ่อน้องเขาเนี่ยโทรมาด้วยเอ่อด้วยสาเหตุที่ว่าเขาเขาก็อยากจะลดน้ำหนักนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาเขาเอ่อ ค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องโรคประจำตัวของเขาที่มีอยู่ถามว่าเอ่อเขาโรคเหล่านี้ที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเขาจะทานยาลดน้ำหนักของเราได้ไหมนะคะโรคที่น้องเขาเป็นนะคะอาการก่อนที่จะรับประทานเฮอร์เบอร์สลิมเข้าไปเนี่ยนะคะเขาจะมีโรคของไมเกรน
อืม มีไมเกรนด้วยอืม
ไมเกรน ไมเกรน ไซนัส หอบ ภูมิแพ้ แล้วก็ปวดประจำเดือนนะคะ ซึ่งไมเกรนเนี่ยน้องเขาจะต้องทานยาทุกครั้งที่ปวดนะคะไซนัสก็จะมีการพ่นยาหอบนี่จะพ่นยาตลอดนะคะ
อืม
ทีนี้ว่าเดี๋ยวจะถามน้องดาวว่า จากที่ได้พูดคุยกับน้องดาวไปแล้วว่าน้องดาวทานไป สิบเอ็ด วัน ตอนนั้นนะคะ ตอนนั้น ทานไป สิบเอ็ด วันเนี่ยพี่ปังก็ได้มีโทรไปถามน้องดาวว่าเป็นยังไงบ้างเช็คอาการ
เช็คอาการกันว่าเป็นยังไงบ้าง
จาก สิบเอ็ด วันน้องดาวบอกว่าลงไป สอง กิโลนะคะแล้วก็ปวดหัวน้อยลงไม่ต้องทานยาสำหรับไมเกรน
อืม อืม
ไซนัสก็อาการลดลงคันเล็กน้อยจมูกไม่บวมแล้วอ่าแล้วก็หอบเนี่ยไม่ต้องพ่นยา เวลาเป็นไม่ต้องพ่นยาแต่ก่อนต้องพ่นยาตลอดนะคะ
อืม
แล้วก็ภูมิแพ้ก็ลดลงแล้วก็ดีขึ้นเยอะ ส่วนปวดประจำเดือนเนี่ยเดือนนี้หายเลยไม่เป็นเลยทีนี้ว่าจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้มันก็ได้ระยะเวลาอีกหลายวันเหมือนกันเอ่อตอนนี้เนี่ยน้องดาวทานมาทั้งหมดกี่วันแล้วคะถึงปัจจุบันวันนี้ค่ะ
อืม
น้องดาวคะ
ทั้งหมด
จ้ะ
ค่ะ
น้องดาวจากจากสิบเอ็ดวันที่พี่ปางเช็คอาการของน้องดาวตอนนี้เนี่ยจากนั้นนะเริ่มทั้งหมดเลยกี่วันแล้วครับ
จนถึงวันนี้
ทั้งหมดเลยทั้งหมด
จนถึงวันนี้
ไอ
ทานมากี่ทานมากี่วัน
สิบห้าสิบหกสิบสิบแปดวันแล้วค่ะ
อ๋อสิบแปดวันอ่าก็เท่ากับว่าเพิ่มขึ้นมา
สิบแปดวัน
เพราะเราทานเวลาสองเม็ดนะคะ
อีกเจ็ดวัน จ้าค่ะแล้วทีนี้พี่จะถามถึงว่าอาการไมเกรนนะคะของน้องดาวถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
จากเดิมเป็นยังไงแล้วปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรคะ
ไมเกรนนี้ไม่ไม่ ไม่ค่อยเป็นใช้คำว่าไม่ค่อยเป็นนะคะเพราะว่าถ้าปวดหัวจะอดนอนนี่มันถึงจะเป็นสักทีแต่ถ้าปกติจะไม่เป็นเลยค่ะ
อืม อืม
แต่เมื่อเมื่อสองสามวันก่อนนี้ไปเล่นเครื่องเล่นเขามีเครื่องเล่นมาลงไปนั่งปลาหมึกยักษ์มันทำให้ปวดหัวไมเกรนเข้ามาอีก
อ๋อ
อ๋อ
หนูก็เลยต้องใช้ยา
ค่ะและทีนี้
คือไม่ไม่ได้หาเรื่องให้ปวดหัวหนูก็จะไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
อ๋อคือก่อนหน้าที่จะทานเฮอร์เบอร์สลิมเนี่ยโรคไมเกรนเนี่ยน้องดาวปวดทุกวันไหมหรือว่าไม่ปวดปวดทุกวันไหมคะ
ตอนนั้นก็บ่อยอ่ะ เป็นบ่อย
บ่อย
อ๋อ
สามสี่วันครั้งหนึ่งค่ะแต่ต้องพึ่งยาเพราะหนูทนไม่ไหว
อ๋อ
แต่พอ
อืม
อ๋อ
ทานเฮอร์เบอร์สลิมคือถึงปวดแต่มันไม่ปวดถึงขั้นต้องทานยา ค่ะ จะปวดพักนึงมันก็หายไปเองค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อแล้วไซนัส
อาการลดลงทุเลาลง
ค่ะแบบทุเลาลงขึ้นมากเลยใช่ไหมคะไม่ต้องพึ่งยาเนาะแล้วอาการไซนัสนะคะเป็นยังไงบ้างอาการไซนัส
ค่ะ ไปนะ
ที่ไซนัสที่บอกจมูกบวมแสบคันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถูก เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเป็นแล้วแต่ก่อนหนูจะทำงานเกี่ยวกับพวกมีควันบุหรี่เดี๋ยวนี้ก็ทนได้ค่ะเวลาใครดูดบุหรี่ก็รู้สึก รู้สึกว่าเหม็นแต่ไม่คันไม่อะไรเลยค่ะแต่ก่อน
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อ
ที่ได้กลิ่นนิดเดียวหนูก็จะคันพอฝนตกลงเม็ดอย่างครึ้มๆมาหนูจะเริ่มคันจมูกละ
อ่าแล้วเมื่อกี้
อืม
เริ่ม
ฝนฝนเริ่มครึ้มมาคันหรือยังคะ
ไม่ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
ไม่เป็น ไม่เป็น
เดี๋ยวก่อนน้องดาวขอโทษนะครับน้องดาวทำงานอยู่กับมลพิษขนาดนี้ทนได้ยังไงอะครับ
ค่ะ หนูทำงานอยู่ ค่ะตอนตอนกลางคืนค่ะหนูจะได้ควันบุหรี่ได้กลิ่นอะไรที่มันแบบกลิ่นอาหาร
อ๋อ
อะไรพวกนี้นะ หนูก็จะคันจมูกจะปวดจมูกพออากาศเย็นหนูก็จะเป็นแต่ตอนนี้เฉยๆค่ะ
อืม อืม อืม
อ๋อ
กินนิดเดียวคือทนได้ไม่ต้องพึ่งยาแล้วเดี๋ยวนี้หนูไม่เคยพกยาเลยแต่ก่อนหนูพกยาประจำตัวตลอดเลยค่ะ
อืมดีจัง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้หนูไม่พกยาเลย
เลย
อ๋อแล้วโรคหอบล่ะคะน้องดาวหอบ
อืม
โรคหอบก็เป็นเหมือนกันค่ะพี่แต่ไม่น้อยเป็นน้อยค่ะเป็นให้รู้ว่าเออจะหอบแล้วนะ ต้องกินยาแล้วนะเหมือนแต่ก่อนเดี๋ยวนี้หนูจะเป็นแล้วแต่หนูไม่กินยาค่ะคือหนูทนเอาพอสักพักประมาณสักชั่วโมงนึงก็จะหายไปเองค่ะ
อ๋อ
เพราะแต่ก่อนหนูเป็นหนูต้องต้องกดลิ้นปี่ไว้ต้องรีบพ่นยาใช้เครื่องพ่นแต่เดี๋ยวนี้หนูไม่ต้องพ่นหนูจะทนดูซิว่าจะทนได้แค่ไหน
อืม
อ๋อ
พอมาสักชั่วโมงเนี่ยมันพอให้รู้ว่าเราเป็นแล้วมันก็จะหายไปเองค่ะไม่ต้องใช้ยาค่ะ
อืม
อ๋อซึ่งก่อนหน้านี้ต้องพ่นยาไม่งั้นไม่หายใช่ไหมคะ
ค่ะต้องพ่นยาไม่งั้นหนูไม่หาย
อ๋ออ่ะมันแตกต่างจากตัวลดน้ำหนักตัวอื่นยังไงคะ
หนึ่งอ่ะมันทำให้หนูไม่เครียด
ค่ะ
มันทำให้หนูไม่เครียดไมเกรนโรคหอบภูมิแพ้ที่หนูเป็นอยู่มันก็หายไป
อืม
คือหนูรู้สึกว่ามันตัวนี้แหละที่หนูหามานานแล้วค่ะพี่
อ๋อ
ที่มัน
อ๋อ
อืม
จะช่วยหนูได้ที่ตัวนี้แหละค่ะ
อ๋อ
อืมคือมันได้สุขภาพมาด้วยเนาะ
ค่ะสุขภาพและผิวพรรณอะไรทุกอย่าง
อืม
อืมค่ะต้อง
อันนี้หนูพูดหนูพูดออกจากความรู้สึกของหนูจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าหนูแกล้ง คุยสินค้าให้พวกพี่
อืมขอบคุณค่ะ
นี่พูดเรื่องจริงค่ะ
อ๋อขอบคุณมากเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าดาวก็รู้ว่าก่อนหน้านี้พี่ยังไม่ได้โทรมาบอกว่าน้องดาวต้องพูดอะไรถูกไหมคะพี่เพียงแต่บอกว่าน้อง
อ๋อ ขอบคุณมากๆน้องดาว
ค่ะ
ดาวเดี๋ยวพี่จะติดต่อสายหานะคะแต่ว่ายังไม่รู้เวลาไหนให้ถือโทรศัพท์เอาไว้นะเพราะว่าพี่พี่พี่ยังไม่รู้เวลาเออ
อื ม โอเคแล้วแล้ววันนี้ก็ต้องไปทำงานอีกตอนค่ำๆก็ต้องออกไปทำงานใช่ไหมครับ
นะคะ
ค่ะ
อืมโอเคงั้นไม่รบกวนน้องดาวดีกว่าน้องดาวจะได้พักผ่อนขอบคุณมากๆสำหรับความรู้สึกดีๆแล้วก็เป็นคำพูดที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับสำหรับผู้ใช้แล้วก็ยืนยัน
อืม
ค่ะ
ได้ว่าใช้จริงแล้วก็ได้ผลจริงแล้วก็ชอบผลิตภัณฑ์เฮอร์เบอร์สลิมมากๆอ่า
เพราะว่านี่ทานยังไม่ถึงเดือน นะคะทานยังไม่ถึงเดือนเอออันนี้น้องดาวคิดว่าผลมันไวไหมเนี่ยอันเนี้ย
เร็วมากค่ะคุณพี่แล้วก็มีประโยชน์และก็ดีด้วยไม่ใช่ว่าเร็วแหละโทรมไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยค่ะ
อืมค่ะนะคะแล้วเชื่อหรือยังว่าที่เห็นพี่ปางในทีวีอ่ะพี่ปางน่าจะอายุขนาดที่บอกน้องดาว <laughs> พอตัวเองทานเองเชื่อหรือยัง
หนูเชื่อพี่ปางแล้วค่ะตอนนี้ วันนี้หนูคงต้องเรื่อยๆเรื่อยๆอยากสวยเหมือนพี่ปางอ่ะ
<laughs>
โอเค โอเคขอบคุณมากจ้ะน้องดาว
ขอบคุณมากค่ะนะคะน้องดาว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีจ้าดีจ้าน่ารักมากๆเลยน้องดาวจากฉะเชิงเทรานะครับอันนี้ก็คือเป็นคำพูดที่ต่อสายโทรศัพท์คุยกันสดๆตรงนี้จริงๆแล้วน้องดาวเนี่ยเอ่ออยากจะมาแต่
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ อืม
ด้วยความที่ก็ต้องทำงานทุกวันแล้วไม่มีวันหยุดก็เลยมาไม่ได้
ค่ะ ค่ะพอดีต้องนัดเขาล่วงหน้าก่อนแล้วทีนี้พี่อะนิสัยเสียอย่างไม่ใช่นิสัยเสียเพราะว่างานมันยุ่งมากพี่จะไม่มี
อืม
plan อะไรก่อนล่วงหน้าพอนั่นเสร็จแล้วก็จะอย่างนี้เลย
พักแป๊บนึงก็ได้เดี๋ยวกลับมาครับผม
ค่ะ